วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับหาเงินฟรีนะครับสำหรับ Truemoney Wallet นะครับสำหรับใครที่เป็นสาย Wallet นะครับอยากจะมีเงิน Wallet นะครับก็ลองเข้ามาทำดูได้นะครับไม่ต้องลงทุนสักบาทนะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลยนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับในคลิปนี้มีการถอนเงินให้ดูด้วยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับก็อยู่ในส่วนของแอปหาเงินฟรีนะครับที่เป็นการอ่านนิยายแล้วได้เงินนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับลิงก์ดาวน์โหลดแอปนะจะอยู่ที่ด้านล่างตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะส่วนวิธีการสมัครนะครับจะอยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมเดี๋ยวต้นคลิปนี้เลยนะครับใครที่สมัครครั้งแรกนะครับฝากนะครับ มาใส่รหัสเชิญตรงนี้ได้นะครับเพื่อที่จะรับคะแนนเริ่มต้นนะครับรหัสของผมจะขึ้นให้ทางด้านซ้ายมือเลยนะฝากเพื่อนๆกรอกกันด้วยเนาะ เดี๋ยวต้นคลิปเลยนะครับผมจะทำการถอนเงินให้ดูนะครับก็หลายๆคนอาจจะดูไม่จบนะครับในช่วงท้ายนะครับผมจะรีวิวการถอนเงินตลอดนะครับผมเดี๋ยวผมจะถอนเงินก่อนเลยอันดับแรกนะครับหลายคนจะชอบถามว่ามันจ่ายมันถอนยังไงนะครับมันถอนแล้วได้เงินจริงหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ การถอนเงินนะครับก็ให้เรากดไปที่คำว่าไถ่ถอนนะกดเข้าไปการถอนเงินตอนนี้นะครับผมก็มีให้เราเลือกถอนอยู่2ช่องทางนะครับ1ก็คือ PayPal 2 ก็คือ Truemoney Wallet ใครจะถอน PayPal ก็สามารถถอนได้นะครับขั้นต่ำเท่ากันนะครับแต่การถอนเงินเข้า PayPal นะครับจะมีการหักค่าธรรมเนียมด้วยเนาะก็แนะนำเป็น Truemoney Wallet แล้วกันนะครับไม่มีการหักค่าธรรมเนียมนะ ตอนนี้นะครับผมมียอดเงินอยู่ที่150 บาทนะครับจากคะแนนที่มีอยู่นะครับขั้นต่ำอยู่ที่100นะครับใช้คะแนนอยู่ที่ 2.5M นะครับก็คือ 2,500,000 คะแนนนะครับ สูงสุดอยู่ที่400 บาทนะครับผมอยู่ที่ 10.M นะครับผมก็คือ10ล้านคะแนนนะครับผมจะถอนที่100 บาทให้ดูนะครับสำหรับข้อตกลงในการแลกเปลี่ยนนะครับมีทั้งหมด4ข้อนะครับก็อ่านกันด้วยนะกดเห็นด้วยนะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เรากรอกข้อมูลสำหรับการถอนเงินนะครับเป็นในส่วนของชื่อจริงนามสกุลจริงตามบัญชี Wallet ที่เราสมัครไว้นั่นเองนะครับแล้วก็กรอกเบอร์ Wallet นะครับทั้ง2ช่องให้เหมือนกันนะครับสำหรับช่องที่2แล้วก็ช่องที่3นะครับเป็นเบอร์ Wallet นะกรอกให้ถูกต้องนะโอเคนะครับผมก็ได้ทำการถอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันที่26เดือน9นะครับ2021ตอน 1:55 น.นะครับอันนี้ผมถอนครั้งที่3แล้วนะครับครั้งแรกนะครับที่ผมถอนไป100 บาทนะครับก็ได้รับเรียบร้อยแล้วดูสถานะตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับผมขึ้นว่าการชำระเงินเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับส่วนด้านบน2รายการเนี่ยก็คือรอการชำระเงินนะครับซึ่งการอัปเดตของการถอน100 บาทครั้งแรกเนี่ยผมได้ลงคลิปวิดีโอไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับสามารถเข้าไปดูกันได้ใน channel เลยนะครับผมก็รอเงินเข้านะไม่นับวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือว่าวันเสาร์อาทิตย์นะครับจะให้เรานับในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับถ้าเราถอนเงินในส่วนของวันเสาร์อาทิตย์นะครับเงินจะ นับในวันจันทร์อังคารนะครับผม โอเคนะครับรอประมาณ5วันเนาะเงินน่าจะเข้านะครับ โอเคนะครับผมย้อนกลับมาในส่วนของแอปนะครับแอปนี้นะครับเป็นเมนูภาษาไทยนะถ้าของใครเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะให้เรากดด้านบนซ้ายมือนะครับกดตรงนี้เลยนะครับผมกดเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับผมเลือกเป็นภาษานะครับแล้วก็ติ๊กเป็นภาษาไทยแล้วก็กดโอเคด้านบนขวานะครับแค่นี้เองสำหรับการเปลี่ยนภาษานะครับ ต่อมานะครับผมเมนูต่างๆนะครับมีทั้งหมด4เมนูด้านล่างนะครับก็คือมีเมืองแห่งหนังสือคำเชิญนะครับโปรดทราบและก็ของฉันนะแอปนี้นะครับเป็นการอ่านนิยายเล่นเกมดูวิดีโอแล้วก็มีการเชิญเพื่อนนะครับแค่นี้เองง่ายๆนิยายเนี่ยเราจะอ่านอันไหนก็ได้นะครับเพื่อที่จะรับรางวัลนะครับผมกดเริ่มอ่านเลยเมื่อเรากดมาแล้วนะครับสังเกตด้านบนนะครับของเพื่อนๆนะจะมีวงกลมสีเหลืองอยู่ นะครับผมด้านบนขวานะครับมันจะมีวงกลมสีเหลืองนับเป็นคะแนนอยู่นะครับเราก็เลื่อนอ่านนิยายไปเรื่อยๆนะครับตามบทของนิยายเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายอ่านอยู่แล้วนะหรือว่าชอบอ่านนิยายอยู่แล้วนะครับก็คือเราไม่ต้องไปซื้อหนังสือนิยายนะครับมาอ่านในเว็บแถมได้เงินด้วยนะครับผม ก็มีหลายเรื่องให้เราอ่านนะครับผมเราก็อ่านไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าขีดด้านบนเนี่ยมันจะเต็มนะครับแล้วก็จะบวกคะแนนให้กับเรานั่นเองนะครับผม นี่ครับบวกไปเรื่อยๆนะ ผมได้บวกมาที่100คะแนนนะครับในแต่ละครั้งนะครับผมมันบวกคะแนนไม่เท่ากันนะก็ให้เราทำไปเรื่อยๆเนาะนี่ครับ หรือเราจะไปดูนิยายใหม่ก็ได้นะครับผมก็อ่านไปเรื่อยๆนะครับบวกคะแนนไปเรื่อยๆแค่นั้นเองนะครับผมจนเราอ่านจบนิยายนะครับอันนี้ผมจะอ่านประมาณนี้นะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของการ ให้รางวัลผู้เขียนนะเดี๋ยวผมลองกดดูก่อน นี่ครับเราก็ให้คะแนนได้นะครับว่าเราจะให้รางวัลผู้เขียนเท่าไหร่นะ ผมให้ไปที่100แล้วกัน กดตกลงนะครับ โอเค เราแสดงความคิดเห็นได้นะครับกดเผยแผ่ไปนะครับแค่นี้เองนะครับผมอันนี้ไม่รู้ว่าเราจะได้รับเหรียญทองหรือเปล่านะครับก็ให้ไปเฉยๆนะ ผมบวกมาอีก214คะแนนนะครับด้านบนเนาะ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับถ้าเราอ่านไม่จบก็กดยกเลิกได้นะกลับไปที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูในส่วนของเมนูที่2นะครับในส่วนของเมนูนี้นะครับก็จะมีในส่วนของการเชิญชวนหรือว่าการเช็คอินนะครับจะอยู่ในหน้านี้นะครับผม สังเกตนะครับตรงนี้นะครับจะมีกล่องนะครับมีกล่องสมบัติสีเขียวนะสีทองตรงนี้นะครับผม ดึกและเริ่มตาเบลอนะครับ ก็ให้เรากดรับคะแนนได้เลยนะครับ500คะแนนนะครับผมนี่สำหรับการเชิญเพื่อนนะครับก็กดคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อที่จะทำการเชิญเพื่อนเนาะ กดเข้าไปนะครับก็จะเป็นการคัดลอกข้อความนะครับแล้วก็นำไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลยจะเป็นกลุ่มงานออนไลน์บน Facebook หรือ Twitter นะครับใครที่แบบว่าทำแฟนเพจก็โพสต์ลงในเพจของตัวเองนะครับ หรือใครมีช่อง YouTube นะครับก็สามารถแปะลิงก์ใต้คลิปวิดีโอของตัวเองได้เลยนะครับสำหรับใครที่ทำ TikTok นะครับ ก็พยายามทำคลิปวิดีโอสั้นๆลงใน TikTok ก็ได้นะครับตรงนั้นก็เป็นการแนะนำเพื่อนได้แล้วนะครับสำหรับการตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับ ใครที่ตัดไม่เป็นก็ดูใน YouTube นะครับเพราะว่ามีคนทำคลิปสอนค่อนข้างเยอะหรือใครที่แบบว่า อยากจะทำ YouTube จริงๆเนี่ยก็สามารถไปค้นหาข้อมูลได้ใน YouTube นะ ผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนไว้อยู่นะครับ ชื่อช่องว่านายป้อมนะ ลองไปค้นหาดูเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม สำหรับใครที่แบบว่าเชิญเพื่อนแล้วอยากได้รับคะแนนเต็มนะครับ 120,000 คะแนนก็มาทำตรงนี้เลยนะครับ เป็นการ ให้เพื่อนนะครับ สมัครครั้งแรกเนาะกรอกรหัสโค้ดของเรานะครับ เราได้รับ 30,000 คะแนน ครั้งที่2นะครับก็คือ 37,500 คะแนนเนี่ยเพื่อนจะต้องอ่านนิยายนะครับ อย่างน้อย 3 ตอนนะครับ เป็นเวลา 3 วันต่อเนื่องนะครับ3นะครับผม 52,500 คะแนนเนี่ยก็คือให้เพื่อนอ่านอย่างน้อย 5 ตอนนะครับ เป็นเวลา 7 วันต่อเนื่องนะครับผมคือเราจะได้รับคะแนนเต็มแค่นั้นเองนะครับผม ต่อมานะครับด้านบนขวานะครับ กดเข้าไปนะ สลับตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเช็คอินรายวันนะครับ เพื่อที่จะรับคะแนนเหมือนกับแอปอ่านข่าวทั่วไปเลยนะครับ ส่วนด้านบนบวก 500 เนี่ยจะเป็นการดูโฆษณาหรือว่าดูวิดีโอนั่นเองเพื่อที่จะรับคะแนน 500 คะแนนนะครับ ทุก 1 ชั่วโมงนะครับ ก็กดรับกดดูได้เลยนะครับผมสลับตรงนี้นะครับที่ผมได้ขีดวงกลมสีเขียวไว้ให้นะครับ ก็เป็นการดาวน์โหลดแอปนั่นเองนะครับ การดาวน์โหลดแอปเนี่ยก็อาจจะมีภารกิจเพิ่มเติมในการดาวน์โหลดนะ ก็ลองดูดีๆนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เราจะยังไม่ได้รับเงินนะ ต้องรอทำภารกิจให้ครบก่อนถึงเราจะได้รับคะแนนจากการดาวน์โหลดเกมนั่นเองนะครับผม ผมแนะนำให้เพื่อนๆทำนะครับ ก็คือการอ่านนิยาย เชิญเพื่อน และก็หมุนวงล้อนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะได้รับคะแนน 100% แน่นอนนะครับ ผมลองเข้าไปทำดูนะ โอเคนะครับ เรามาดูในส่วนของเมนูที่3นะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของนิยายที่เราได้อ่านไปเมื่อกี้เลยนะครับ มันจะแจ้งเตือนในหน้านี้นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรเนาะ ของฉันนะครับ ของฉันก็คือในส่วนของหน้าข้อมูลของเราเลยนะครับ ที่จะเป็นการถอนเงินอะไรต่างๆ จะแสดงในหน้านี้นะครับ ผมการถอนเงินผมก็ได้ถอนให้ดูแล้วเนาะคงไม่ต้องเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ในส่วนของแอปนี้ทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับ ก็รับประกันว่าจ่ายจริงนะครับผมถ้าใครชอบการหาเงินฟรี Truemoney Wallet ก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ จ่ายเงินจริงนะครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกรอกรหัสโค้ดกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับผม เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ